อ่ะจังหวะนี้ สิบแปด บาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทสวยๆคุณผู้ชม วาย สี่ตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยครับแล้วก็น่าเล่นและก็น่าลงทุนมากๆเลยนะครับสำหรับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเกมกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ bet ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ อ่าทุนมีประมาณพันเกือบ สองพัน นะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วเรามาลุ้นเข้าฟรีเกมกันคุณผู้ชมแต่วันนี้มีโอกาสเหลืออีกสองช่องนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม โอ้โหผ่านไปแล้วคุณผู้ชมเหลือโอกาสช่องสุดท้ายและท้ายสุดมาไหมโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับยังไม่เข้าคุณผู้ชมโอเค หมุนไปต่อนะครับตอนนี้มีกำไรมานิดหน่อยนะครับก็ยังหมุนได้แบบสบายใจอยู่นะครับคุณผู้ชมโอเค โอ้โหมาอีกไหมครับเนี่ยช่องสุดท้ายมาไหมโอ้โหไม่มาอีกแล้วคุณผู้ชม ถือว่าเราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมสองครั้งแล้วนะครับโอเคจังหวะนี้ วาย สองตัวนะครับมาอีกห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทสวยๆคูณสามมาอีกแปดสิบเอ็ดบาทคุณผู้ชมคูณห้ามาไหมคูณห้ามาไหมโอ้โหคูณห้าไม่ไหลนะครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมปิดไปที่เก้าร้อยสี่สิบห้าบาทนั่นเองโอเค โอ้โหคุณผู้ชม scatter ถือว่ามาดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่ครบสามตัวนะครับโอเคจังหวะนี้ห้าสิบสี่บาทคุณผู้ชมโอ้โหปีไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ปั่นไปแบบชิวๆนะครับ มาโอ้โหยังไม่เข้าคุณผู้ชม น่าเสียดายมากๆนะครับมาโอ้สิบแปดบาทเบามากๆครับจังหวะนี้มาอีกหนึ่งร้อยแปดบาท วาย หนึ่งตัวโอ้โหไม่ไหลนะครับคุณผู้ชมปิดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท โอ้โห อ่ะไปครับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อ่ะเก้าสิบบาท วาย หนึ่งตัวคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โห มาอีกเจ็ดสิบสองบาท scatter ตกลงมาสองตัวแบบนี้มาอีกห้าสิบสี่บาทคุณผู้ชมคูณห้าไม่ไหลนะครับปิดไปที่สองร้อยสิบหกบาทนะครับโอ้โห scatter สองตัวเมื่อกี้น่าเสียดายมากๆนะครับ โอเค ถือว่ายังมาแบบเบาๆอยู่นะคุณผู้ชมยังไม่มาแบบ mega win หรือว่า super mega win เลยนะครับโอเคครับจังหวะนี้สามสิบหกบาทคุณผู้ชมโอ้โหปีไปที่สามสิบหกบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหเบามากๆโอเคจังหวะนี้หกสิบสามบาทคูณสองมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาทสวยๆคุณผู้ชมคูณสามโอ้คูณสามไม่ไหลนะครับปีไปที่เจ็ดร้อยแปดสิบสามบาทโอเค อือ น่าเสียดายมากคุณผู้ชมหน้าโอ้โหหน้าแบบนี้ก็สวยนะครับหน้าออกสวยมากๆคุณผู้ชมแต่ว่าตัวยังไม่ครบนะครับก็เลยยังไม่เข้าโอเค หมุนไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมตอนนี้กำไรอ่ากำไรมาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค เงียบมากๆครับตอนนี้ โอ้โหคุณผู้ชมยังไม่เข้าเลยนะครับนานแล้วนะเนี่ยมาหน่อยดิ โอ้โห ยังไม่เข้าคุณผู้ชมโอ้โหยาวๆเลยครับตอนนี้นะครับ ยาวๆคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้เก้าบาทนะครับเบามากๆโอเคคูณสองก็ไม่ไหลนะครับปิดไปที่เก้าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ยนานเกินไปแล้วนะต้องมาสักนิดสักหน่อยแล้วแหละ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ยาวๆจริงๆนะครับตอนนี้ยังไม่เข้าเลยนะครับมาก็บางแบบเบาๆนะครับจังหวะนี้เจ็ดสิบสองบาทคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่เก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห อ่ะหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์จังหวะนี้คูณสองก็ไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ โอ้โหจังหวะนี้สี่สิบบาทคุณผู้ชม วายหนึ่งตัวนะครับมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทสวยๆได้อยู่ต้องแบบนี้นะครับต้องมาแบบนี้บ้างนะครับโอ้โห มา โอเคครับจังหวะนี้ยี่สิบเจ็ดบาทคุณผู้ชมคูณสองโอ้โหไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่ยี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้น โอ้โหจังหวะนี้ยี่สิบเจ็ดบาทอีกแล้วคุณผู้ชมวายหนึ่งตัวก็ไม่ไหลนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะมา หมุนหมุนหมุนนะครับตอนนี้รอสักครู่นะครับคุณผู้ชม โอ้โหหมุนยาวมากอือหือ หน้านี้มาออกดีๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเสียดายที่มันไม่เข้าคุณผู้ชม อ่ะไปลุยกันต่อนะครับอ่ะจังหวะนี้เก้าบาทคุณผู้ชม คูณสองก็ไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่เก้าบาทเท่านั้นโอ้โหอะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยกับสูตร เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทคุณผู้ชมวายหนึ่งตัวโอ้โหปีไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เท่านั้นนะครับไม่ไหลด้วยโอเค มา ลุยกันต่อคุณผู้ชม อ่ะจังหวะนี้ยี่สิบเจ็ดบาทอีกแล้วนะครับ วายหนึ่งตัวมาอีกสามร้อยหกสิบ บาท วายหนึ่งตัวเช่นกันคูณสามโอ้โหปีไปที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทคุณผู้ชม โอ้ยต้องมาสักนิดสักหน่อยนั่นแหละเบาเกินนะครับผม อ่ะจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชมมีโอกาสหนึ่งช่องโอเคสวยๆครับผมโอ้โหผมลุ้นตัวข้างบนนะครับว่าตกลงมาไหมแต่ว่าไม่ตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับสิบสอง free spin ก็เพียงพอนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปหมุนไปแล้วนะคุณผู้ชมจังหวะนี้เหลือโอกาสอีกสิบครั้งนะครับเหลือโอกาสอีกเก้าครั้งแล้วคุณผู้ชมเก้าครั้งนะครับ อ่ะมาจังหวะนี้เก้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมคูณสี่โอ้โหไม่ไหลนะครับปิดไปที่เก้าสิบบาทเท่านั้น อ่ะจังหวะนี้สิบแปดบาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่มาอีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทสวยๆคุณผู้ชม วาย สี่ตัวโอ้โหไม่เข้าโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ โอ้โหคุณผู้ชม วาย สี่ตัวนึกว่าจะไหลต่อนะครับแต่เท่านี้ก็เพียงพอนะครับอ่ะเป็น mega win ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดสักครู่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหคุณผู้ชมมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับอ่ะ super mega win ไปที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับถือว่าสวยงามมากๆคุณผู้ชม อ่าโอเคครับผมอ่ะ ดูเกมกันต่อนะครับอ่ะจังหวะนี้สิบแปดบาทคุณผู้ชมคูณสี่โอ้โหคูณสี่ไม่เข้านะครับ อ่ะไปจังหวะนี้เจ็ดสิบสองบาท วาย หนึ่งตัวคุณผู้ชม อ่ะรอสักครู่นะครับโอ้โหไม่ไหลอีกแล้วคุณผู้ชมปิดไปที่เจ็ดสิบสองบาทนะครับโอกาสอีกสี่ครั้งจังหวะนี้เจ็ดสิบสองบาทอีกแล้ว วาย สองตัวโอ้โหไม่ไหลอีกแล้วคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ย โอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ โอเคคุณผู้ชม อ่ะ last free spin แล้วนะครับโอกาสสุดท้ายของเราโอ้โหไม่เข้าคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู total win กันนะครับ total win ไป หกพัน กับอีกสามสิบบาทนะครับถือว่า พอใช้ได้นะคุณผู้ชมถือว่าอย่างน้อยก็มีกำไรมานะครับประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับกำไรในวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอยเดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ